ฟอร์มโคตรโหด ทักษะโคตรดี คิริน ลูกชายของกายและฮารุ นักแสดงชาวไทยนะครับ ต้องบอกว่า เฮ้ย แอดท็อปได้มีโอกาสไปดูช่องของ guyharufamily และได้เห็นฟอร์มการเล่นของน้องคิริน เด็กหนุ่มวัย เก้า ขวบ ถือว่าเฮ้ย น้องเป็นคนที่มีทักษะดีจริงๆ สมกับที่กายฮารุสร้าง Academy สนามฟุตบอลให้น้องได้ฝึกเลยนะครับ ก็ถือว่าได้ชมแล้วต้องบอกว่าเรื่องของ basic พื้นฐานโคตรดีเลย รวมถึงการเอาตัวรอดกับบอลก็ดี mindset ในการเล่นฟุตบอลก็ดีนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าในรุ่นเนี่ยคิรินเนี่ยมีทักษะความสามารถรวมถึงการคิดต่างๆเกี่ยวกับฟุตบอลที่โคตรดี มีความแข็งแกร่งด้วย แล้วก็เข้าใจฟุตบอลเป็นอย่างดีนะครับ ก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น้องได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่วัย แปดเก้า ขวบ สิบ ขวบเนี่ยเราไม่ต้องใส่แท็กติกอะไรให้น้องมากนะครับ ถือว่าให้น้องเล่นตามจินตนาการ อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่าคิรินเล่นตามจินตนาการมากๆ มีเรื่องของลูก turn ต่างๆ ลูกการแตะบอลหนีคู่ต่อสู้ การดักบอล การตั้นบอล เห็นแล้ว คือเห็นแล้วว่าน้องน่าจะไปต่อได้ยาวๆในเรื่องของฟุตบอลนะ อนาคตเราไม่รู้ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเห็นว่าน้องเนี่ยมีทักษะที่มันเกินเบอร์ของรุ่นตัวเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักฟุตบอล ลูกดาราที่น่าจับตามองในเรื่องของการกีฬาฟุตบอล แอดท็อปไปดูต้องบอก เฮ้ย โคตรเจ๋งนะฮะ ใครที่ได้ดูคลิปของกายฮารุลองไปดูเถอะว่าจะได้เห็นฟอร์มของน้องคิรินวัย เก้า ขวบที่โชว์ความสามารถโคตรสุดนะฮะ ก็ไปดูได้แอดท็อปวันนี้มามาแชร์แล้วกันว่าลูกกายฮารุเล่นบอลโคตรเก่งนะครับ รวมถึงน้องเอเดนด้วยนะ รอติดตามน้องเอเดนด้วย น้องเอเดนก็เป็นคนหนึ่งคนที่ชอบเล่นฟุตบอลเหมือนกันนะครับ วันนี้แอดท็อปมาพูดคุยประมาณนี้ ใครชื่นชอบน้องคิรินก็ไปดูได้ไปตามได้นะครับผม